เรามาตามข่าวสารของนักเตะรุ่นเก่าอย่างลูก้าโมดริชหน่อยนะครับมีรายงานว่าอัลฮิลาลครับเตรียมกลับมาล่าตัวโมดริชอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากอาร์สนะครับสื่อของสเปนครับบอกว่าอัลฮิลาลครับสโมสรของซาอุดิอาระเบียเตรียมกลับมาล่าตัวลูก้าโมดริชมิดฟิลด์ตัวเก่าของราชันชุดขาวในช่วงซัมเมอร์นี้สตาร์วัย 38 ปีอย่างโมดริชนะครับตกเป็นเป้าหมายของอัลฮิลาลเนี่ยมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีรายงานว่ามีการยื่นข้อเสนอมหาศาลนะครับถึง300ล้านยูโรกับสัญญา3ปีเพื่อให้เขามาอยู่กับสโมสร ยังไงก็ตามครับสุดท้ายลูก้าโมดริชปฏิเสธข้อเสนอไปและอยู่กับเรอัลมาดริดต่อด้วยสัญญาอีก1ปีซึ่งต้องบอกว่าสัญญาของเขาจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ครับ2023-2024โดยรายงานบอกว่าจะไม่มีการขยายเพิ่มออกไปอีกแล้วครับ ด้วยเหตุนี้โมดริชนะครับจึงพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวและข้อมูลจากอาร์สตอนนี้บอกว่าอัลฮิลาลยังคงมุ่งมั่นเลยที่จะดึงตัวลูก้าโมดริชไปร่วมงานกันที่ซาอุดิอาระเบียนะครับผม ปัจจุบันครับอัลฮิลาลภายใต้การคุมทีมของจอร์จเชซุสนะครับที่มีสตาร์เด่นอย่างคาลิดูคูลิบาลีเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิดครับแล้วก็อเล็กซานดรามิโตวิชเนี่ยกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนด้วยการมี53คะแนนจาก19เกมนะครับนำหน้าอัลนาเซอร์ของโรนัลโดที่อยู่อันดับ2ของตาราง7แต้มนะครับผมโอ้โหน่าแหละก็อนาคตไม่แน่นอนครับหลังจากหมดสัญญากับเรอัลมาดริดแล้วน่าจะแยกทางเลยหรือเปล่าสำหรับลูก้าโมดริชนะครับโอ้โหตำนานของเรอัลมาดริดอีกคนนะครับ อยู่มาตั้งแต่เยาว์วัยครับตอนนี้ก็38ปีเข้าไปแล้วสำหรับโมดริชทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับอนาคตของแข้งเก๋ารายนี้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม